สนับสนุนโดยสินค้าเพื่อการเกษตร กอแก้ว
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่าง วันนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ไปดูพืชผักสวนครัวต้นคะน้านี่เองครับ ที่ปลูกฆ่าเวลาระหว่างรอมะเขือโต แต่กลับได้ผลผลิตดีเกินคาดจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับ วันนี้ผมจะนำคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสมุทรสาครครับเพื่อมาติดตามการปลูกคะน้าของเกษตรกรครับในพื้นที่นี้เป็นอำเภอ
อำเภอบ้านแพ้วครับ
บ้านแพ้วครับจังหวัดสมุทรสาครครับเป็นการปลูกคะน้าและก็มะเขืออยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับแต่ว่าเขามีวิธีการแบบไหนอย่างไรนั้นเรามาฟังจากปากเกษตรกรกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อลุงนะครับเป็นเกษตรกรตำบลลำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
เป็นเจ้าของแปลงคะน้า
ครับ
ครับและคะน้ามันไปรวมอะไรกับมะเขือ
คือว่า ตอนนี้เป็นช่วงที่คอยระยะเวลาที่มะเขือจะเก็บได้
ครับ
ก็เลยปลูกผักคะน้าก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยเตรียมพื้นที่ไว้เพื่อที่จะปลูกมะเขือ
ครับ
แต่ว่ามะเขือนี่มันมีอายุเท่าไหร่
มะเขือก็กว่าจะเก็บได้ก็ประมาณราวๆ2 เดือน60 วันครับ
2 เดือนเพราะนั้นแล้วช่วง2 เดือนเนี่ยก็เลยปลูกคะน้าไว้เล่นๆ
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่
ประมาณตรงนี้ก็ประมาณ5 ไร่ครับ
5 ไร่ตอนนี้คะน้าเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
40 กว่าวันครับ
40 กว่าวัน
ครับ
จริงๆคะน้าเนี่ยมันมีอายุกี่วันถึงจะเก็บได้
ประมาณ55 ถึง 60ครับ
55 ถึง 60 วันก็เก็บได้
ครับ
อยากจะให้บอกถึงวิธีการปลูกคะน้าเพราะอาจจะมีหลายท่านที่เห็นคะน้าของคุณแล้วเนี่ยมันอยากจะปลูกบ้าง
ครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
คะน้านี่ก็การเตรียมดินครับ
ครับก็ไถเตรียมดินพรวนดิน
ก็ ครับ ครับ
ครับแล้วใช้เมล็ดปลูก
เมล็ดปลูกก็ไปซื้อตามท้องตลาดตามพันธุ์ที่เขานิยมกันนะครับ
อ๋อก็ไปคัดเลือกพันธุ์มาจากตลาดนั่นเอง
ครับ
นะครับเอามาแล้วมาเพาะก่อนไหม
ก็หว่านได้เลยครับ
หว่านนี่เลยเหรอ
ครับ
ไม่ได้มีการเพาะเป็นกล้าเป็นอะไรมาก่อนใช่ไหม
ไม่ได้เป็นครับมาจากผลิตภัณฑ์มาแล้วก็หว่านตามธรรมชาติเลย
จากที่เราเตรียมดินไว้
ครับ
พอเตรียมดินเสร็จก็ไปซื้อเมล็ดมาก็หว่านเลย
ครับ
แล้วหว่านหนาหว่านบางหว่านยังไง
พอประมาณครับก็หว่านเอาแบบแต่พอประมาณไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็
ในพื้นที่ที่เรามีอยู่
ครับ
แล้วต้องทำยังไงการดูแล
การดูแลก็ ก็นานๆฉีดยาสักครั้งหนึ่งแรกๆยังไม่มีอะไร
ยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่ เนื่องจากว่าคะน้าเนี่ยมันเป็นพืชที่อายุมันไม่ยาว
ครับ
การใส่ปุ๋ย การใช้อาหาร ทางใบ
ครับ
ครับใช้ยังไง
ก็ผมก็ได้ดูทางโทรทัศน์
ครับ
ก็ เกิดความสงสัย อยาก
ดูทีวี
ครับครับ
ช่อง
ช่องกอแก้วนี่เนี่ย
<laughs> กอแก้วช่องกิฟต์ Channel ใช่ไหม
ครับครับครับ
แล้วก็ได้สั่งมาทดลองใช้
ครับ
ยังไงบ้าง
ก็ใช้ตามอัตราส่วนของเขานะครับ
ครับ
ก็ที่เห็นเขาดูอ่ะที่เขาถ่ายมาผมก็ดูตามเขาก็200 ลิตร
ครับ
2 เม็ดแล้วก็น้ำ80
2 เม็ด
ซีซี
โอเคเลยนี่ฉีดไปกี่วันฉีดครั้ง
ฉีดไป ประมาณ10 วันฉีดทิ้งครับ
ประมาณโดยประมาณเอาแน่ไม่ได้แล้วแต่8วัน9วัน10วันก็แล้วแต่ใช่ไหมสะดวกก็ฉีดไปครั้งหนึ่ง
ประมาณนั้น ครับ ครับ ครับ
นะครับอายุตอนนี้กี่วัน
ตอนนี้ ประมาณ41 42 วันครับ
41 4ใกล้จะเก็บได้บ้างยัง
ก็ถ้าเอาก็เอาได้แล้ว แต่ก็เอาคอยน้ำหนักอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อคอยน้ำหนักอยู่อีกนิดหนึ่งว่ามันจะได้สักกี่วันนะ45 50วัน
ประมาณ55 วันครับ
ประมาณ55วันก็จะเริ่มเก็บ
ครับ
นะครับแล้วช่วงนี้ยังฉีดกอแก้ว
ฉีดครับ
ยังฉีดอยู่
ครับ
นะครับการฉีดกอแก้วกับคะน้านะอยากจะถามนิดหนึ่งมันมีความแตกต่างให้เห็นไหมหลังจากเราฉีดครั้งแรกมา
มันถีบตัวเร็วขึ้น
ถีบตัวเร็วขึ้นหมายถึงว่ามันโต
ครับครับการ
เร็วขึ้น
กอกงกอเนี่ยขยายบงใบนี่ขยายใบตั้ง
ใบตั้งเขียวสวยขึ้นโตเร็วขึ้น
ครับ ครับ
เรื่องของหนอนเรื่องของแมลง
ก็มีมั่งแต่เล็กน้อย
ครับ มีก็มีบ้างอยู่เหมือนกัน
เล็ก ครับ
นะครับเพราะว่าดูใบก็ยังมีรอยเหมือนมีรอยแหว่งแหว่งเหมือนมีหนอนคอยเจาะอยู่บ้าง
มี ครับครับ ครับครับ
แต่ก็
ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
นะครับใช้ยาฆ่าบ้างไหม
ก็ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็จะเอามั่ง สักครั้งหรือสองครั้ง
อ๋อถ้ามันกวนมากหรือว่ามันจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้ใช่ไหมเพราะว่าไม่อยากจะให้ผลผลิตมันเสียหายแต่ว่ากอแก้วช่วยได้ไหมในเรื่องของแมลงในเรื่องของการเจริญเติบโต
ครับ ครับ ผมว่าคิดว่าช่วยได้มั่งนะครับ
ครับ
คือว่า ต่อต้านการที่แมลงจะเข้ามาในสวนเนี่ย ก็ได้ ส่วนหนึ่งแล้วก็มี ยามั่งส่วนหนึ่งเล็กน้อย
ครับ ก็ใช้ผสมผสานกัน
ครับ
นะเป็นเกษตรอินทรีย์อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะพาเดินชมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ครับเดี๋ยวให้กล้องตามมาเลยฮะ
ครับ
ผมก็เดินไม่ค่อยถนัด
นะค่อยๆครับพี่
<laughs> ครับเดินไปคุยไป
ครับ
ครับอยากจะให้กล้องได้เห็นว่าการใช้กอแก้วนะครับ โดยที่ว่าอย่างเงี้ยฮะมันอาจจะยังมีรอยแมลงนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยา
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถือว่าออกมาดีหมด
ค่อนข้างจะดีครับ
ครับ นี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย40 กว่าวัน
ครับ
ฉีดตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ฉีดตั้งแต่ได้ครบได้10 วันนะครับพอเป็นต้นเล็กๆต้นเล็กๆก็เริ่มฉีดเลยแต่ใช้ปริมาณน้อยๆก่อน
อ่าฮะ ครับต้น อ๋อต้นเล็กๆก็ฉีดน้อยๆ
ครับ
ครับหลังจากนั้นก็ ค่อยเพิ่มความเข้มข้นขึ้นแล้วก็ประมาณสัก10 วัน
10 วันฉีดครั้งหนึ่งครับ
10 วันฉีดครั้งหนึ่งโอ้โหนี่ออกมาดีเลยสวยครับ
เนี่ยสวยนะพี่นะช่วงนี้
โอ้โหนี่ ใบนี่หนาปึ๊กเลย โอ้โห โอ้โหนี่ต้นนี่ อยากให้กล้องมาจับใกล้ๆโอ้โหนี่ดูนี่
เท่าเหรียญ10มา
<laughs> โอ้โหงามดีมาก
ครับ
เอ๊ะจะสังเกตเห็นว่าโคนต้นนะฮะ
ครับ
กับต้นด้านบนมันโคนมันจะเล็ก
ก็ ผมก็ไม่แน่ใจมันผมก็ไม่เคยนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าตั้งแต่ฉีดกอแก้วไป ผมว่ามันก็ช่วยได้นะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่โคนจริงๆมันที่ติดกับดินเนี่ยมันจะเล็กๆ
ครับ
แต่ว่าพอมันโตขึ้นมาข้างบนเห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันอวบโตขนาดนี้เลยเนี่ย
ครับ
เห็นไหมเนี่ยโคนจริงๆมันจะเล็กใช่ไหม
ครับ
ต้นจริงๆมันจะเล็ก
ครับ
โอ้โห นี่มันสมบูรณ์มากถึงขนาดนี้ ใบนี้ปริเลย
ครับไปเดี๋ยวพี่พาไปผมพาไปดูข้างหน้า
เอาเดินเลยครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่
5 ไร่ครับ
5 ไร่ใช้เยอะไหมกอแก้ว
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ชุดหนึ่งสบายสบายพี่
ซื้อชุดไหนมา
ชุดใหญ่ครับ
ชุด 5,000
ครับ
เหลือไหมตอนนี้
โอ้เหลือเพียบ มันไม่เปลือง
<laughs> ประหยัด
ครับ
ปุ๋ยอย่างอื่นครับทางดินปุ๋ยอย่างอื่น
ก็
มีบ้างไหม
ตั้งแต่ มีมั่งเล็กน้อย
ครับมีบ้างเหมือนกัน
แต่ก็ต้องมีมั่ง
ครับ
นะพี่
อ๋อครับ
พี่ดูมะเขือสิ ลูกเป็นพวงเลย
โอ้โหนี่อยากจะ
นี่
ผมจะเข้าไปสักนิดหนึ่ง
ครับเชิญครับ
ครับ โอ้โหครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหนี่มะเขือที่ ก็ปลูกพร้อมกันไหม
ปลูกก่อน2 วันครับ
ปลูกก่อน2 วัน นะอยากให้กล้องดูนี่มะเขือเริ่มติดลูกแล้วครับอายุพอๆกันประมาณ45
ครับ
วัน
ครับ
โอ้โหนี่ดูถ้าจะดกดีเหมือนกันเป็นมะเขือพันธุ์อะไร
มะเขือยาวครับที่ใช้ตอมะเขือพวง
มะเขือยาวใช้ตอมะเขือพวง
ครับ เป็นพันธุ์ของทางมหาลัยเกษตร
ปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันนะครับ
จริงๆก็ตั้งใจที่จะปลูกมะเขือ
ครับ
แต่ช่วงที่รอมะเขือโตก็ปลูกคะน้า
ครับ
เป็นการสร้างรายได้เสริมระหว่างรอปลูกเล่นๆแต่ปรากฏว่าผลออกมาดีเกินคาด
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะให้ถอนให้ดูสักต้นได้ไหม
ได้ครับได้
อยากจะให้ดูนิดหนึ่ง อ่ะมาเลยครับถ้างั้นทางไหน
ทางด้านหน้านู้นครับทางนู้นจะเสมอหน่อย
อ๋อโอเคโอ้โห
อ๋อ ทางนู้นค่อนข้างจะเสมอดี
พื้นที่5 ไร่คุณผู้ชม
ครับ
ออกมาเนี่ยโอ้โหนี่ประมาณได้ไหมว่าจะมีรายได้ตอนนี้กิโลเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ ทางแม่ค้าที่ติดต่อไป
ครับ
เขาให้กิโลละ16 บาทครับ
คะน้านี่กิโลละ16 บาท
ครับ
ครับในพื้นที่นี้กะว่าจะได้กี่กิโลครับเนี่ย
ก็ประมาณร่องละตัน
ร่องเนี้ยนะ
ครับ
ร่องละ1 ตัน
ครับ
โอ้โหร่องละ1 ตันกี่ร่องครับเนี่ย
ก็6 ร่อง 7 ร่องเนี่ยครับ
6-7 ร่อง 6-7 ตัน
ครับ
นี่เงินแสนนี่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
ครับ
โอ้โหนี่แถวนี้ก็สวยงามมากใบนี่โอ้โห
เสมอดี
ครับผมเคยไปถ่ายคะน้าที่ นครราชสีมา
ครับ
ที่เพชรบุรีนะครับก็เห็นใช้กอแก้วแล้วจะออกมานี่สวยงามใบนี่ใหญ่ เขียวเป็นแบบเหมือนออกเหมือนสีเงินเลย มันสมบูรณ์จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ นี่ตรงนี้ใหญ่ครับตรงนี้เสมอดี
ครับ เดี๋ยวให้ถอนให้ดูสักต้นหนึ่ง นี่ก็ได้มั้ง
ได้ครับได้
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้คุณรุ่งใช่ไหม
ครับ
ครับคุณรุ่งถอนให้ดูสักต้นหนึ่งนี่เป็นอย่างไรบ้าง ต้นไหนก็ได้ถอนมาต้นหนึ่งมา โอ้โหนี่ ครับ สมบูรณ์ หนอนไม่กวนใบนี่เป็นสีเงินเลยครับ ลำต้นช่วงแรกๆต้นจะเล็ก นะฮะแต่พอมันโตขึ้นมันก็จะอวบ
ครับ
อ๋อ พอต้นนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ครับ
<laughs> โอเคเลย
พี่ลองมือทาบดูดิ
อ่าฮะ
ใบนี่เป็นไงนี่ มือไม่พอแล้วนะ
<laughs> สวยงามจริงๆครับ ต้นนี้ก็ประมาณ
3 ขีดคงได้
3 ขีด
ประมาณนั้น
โอ้โหพอใจไหมครับเนี่ย
ก็พอใจครับ
ไม่ต้องเดินดูแล้วครับเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับมีทั้งมะเขือ มีทั้ง คะน้า
ครับ
นี่ค่าปุ๋ยอย่างเดียวแต่ไม่ได้รวมกับค่ายา
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ากอแก้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ยา ที่สำคัญคือว่าเวลาเราฉีดกอแก้วเราสบายใจได้ ว่าไม่ต้องปิดจมูกไม่ต้อง ครับ ต้นที่ถืออยู่เนี่ย ถือว่างามไหม
งามครับ
สวยไหม
สวย
พอใจ
พอใจครับ
แต่ผมเห็นแล้วก็โอ้โหนี่ชื่นใจครับคุณผู้ชม โตเขียวเป็นสีเงินลำต้นอวบ นะฮะ ดูได้จากเล็กๆมันจะต้นเล็กใช่ไหมพอเราฉีดกอแก้วเข้ามาต้นมันจะอวบสมบูรณ์
ครับ
ที่ใช้ได้เป็นต้นอ่อนใช่ไหม
ครับ
ผัดได้เลย
ได้ครับ
ครับทีนี้อ่ะคุณลุง อยากจะถามว่าการใช้กอแก้ว
ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบกับการใช้เคมีอย่างเดิม แตกต่างกันไหม
ก็แตกต่างครับ
ครับต้นทุนเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราหันมาใช้กอแก้วแล้วเป็นยังไงบ้าง
ต้นทุนนะครับคือ ผมสั่งมาชุดหนึ่ง 5,000 บาท
ซื้อชุด 5,000 มา
ครับ
ตอนนี้หมดแล้วยัง
เหลือเยอะครับ
เหลือฉีดไปกี่ครั้งไงชุด 5,000 เนี่ย
ฉีดไป3 ครั้งครับ
3 ครั้งก็ประมาณ10 วันครั้ง10 วันครั้งก็ตอนนี้อายุ40
ครับ
กว่าวันก็ฉีดไปประมาณ3 ครั้งเอง
สามน่าจะเอาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
นี่ก็จะฉีดไปครั้งที่4อยู่ใช่ไหมก็ยังเหลืออีกครั้งละ
ครับ ครั้งละ 3-4 เม็ดนะครับแล้วแต่ ของเรา
คือเราฉีดคะน้าแต่เราก็จะได้ มะเขือ
มะเขือครับ
เข้าไปด้วย ถ้าเราไม่ใช้กอแก้วเราใช้เคมีแบบเดิมนี่คิดว่าต้นทุนจะเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าจะเยอะนะ
<laughs>
ก็หมดนี่กับเคมีก็น่าจะ รวมๆ10 ลูก
ครับ ก็ต้องใช้
กว่าจะเสร็จนะ
กว่าจะเสร็จกว่าจะจบกว่าจะถอนได้ไหมถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วนะ
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำให้ต้นทุนนั้นมันสูงกว่า
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องยาต่างๆในการป้องกันหนอนและแมลงต่างๆก็ต้องมีเพิ่มขึ้นมาด้วย
ยาก็อีกส่วนหนึ่ง
ยาก็อีกส่วนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้
ไม่เกี่ยวตรงนี้
ครับและที่สำคัญคือการใช้กอแก้ว ฉีดกอแก้วไม่จำเป็นจะต้องปิด
อ๋อไม่ต้องสบายสบายเลย ฉีดได้สบายสบาย
<laughs> ฉีด
ลมแรงก็ไม่ต้องกลัว
ลงมาให้เขาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพุ่งเข้าปากเข้าจมูกตัวเองไม่ต้องกลัวว่าเป็นอันตราย
ครับ
ครับเราคงไม่เดินดูแล้วครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะเดี๋ยวให้กล้องดูทั่วๆไปนะครับซึ่งสวยงามมากนี่ขนาดว่าตอนนี้ แทบจะเที่ยงมั้งฮะ
ใกล้ๆแล้ว
อากาศร้อนๆนะครับใบยังดูโหยังสวยยังสะพรั่งอยู่เลยถามหน่อยพอใจไหม
พอใจครับ
อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ทำสวนผักหรือว่าทำปลูกคะน้าถึงการใช้กอแก้วรับเชิญครับ
ก็เป็นทางเลือกใหม่ทางหนึ่ง
ครับ
ท่าน ลองใครสนใจก็ลองใช้ดู
ครับ
ลองใช้ดูก่อน
ครับ
ผมคิดว่าใช้ได้
ใช้เพราะว่าใช้มาแล้ว
ผมใช้แล้ว
<laughs> มั่นใจ
ผมว่าใช้ได้อะตัวผมโอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหมใช้แล้วดีใครที่ยังไม่เคยใช้ก็สามารถที่จะใช้ได้
ครับ ครับ
พื้นที่ตรงนี้คือตำบล
ตำบลบ้านแพ้วครับตำบลอำแพงตำบลอำแพง ตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วครับ
อำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
คนอยู่ใกล้ๆนี่สามารถมาดูได้ไหมเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เก็บใช่ไหมคนอยู่ไกลโทรมาสอบถามได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ครับอยากจะให้ฝากเบอร์นิดหนึ่ง
เบอร์ 086
ครับ
761
ครับ
6043
ครับผมครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของเกษตรกรครับคุณรุ่งครับที่ได้ทำแปลงคะน้านะครับโดยปลูกมะเขือเป็นหลักนะครับก่อน2วันหลังจากนั้นก็ระหว่างที่รอมะเขือเจริญเติบโตนะให้ผลผลิตก็เลยปลูกคะน้าเล่นๆไว้5ไร่นะครับแต่ว่าเล่นๆเนี่ยเงินแสนเนี่ยกำลังจะเข้ามาภายในอีก10วันข้างหน้านี้นะครับก็เป็นการยืนยันว่าการใช้กอแก้วใช้กับคะน้าใช้กับผักต่างๆได้ผลดี
ครับ ครับ ครับ
ลดต้นทุน
ครับ
เพิ่มผลผลิตนะครับที่สำคัญคือใช้แล้วไม่ต้องปิดปากปิดจมูกไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อร่างกายนะต่อผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้นำคะน้าจากแปลงของคุณรุ่งไปรับประทานไปใช้ไปบริโภคมั่นใจได้เลยว่า
ครับ
ปลอดเคมี
ครับ
นะครับมีบ้างนิดหน่อยแต่กว่าจะใช้ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่าหนอนอะไรก็ไม่ได้มารบกวน
ครับ ครับ
ครับ ครับผมถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดครับสนใจนะครับที่จะ ใช้ผลิตภัณฑ์กอแก้วก็สามารถที่ว่าโทรเข้ามาสอบถามได้กับพืชชนิดต่างๆที่ใช้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณคุณรุ่งครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ครับก็ถือโอกาสนี้ครับเราก็จะได้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ปลูกคะน้าฆ่าเวลารอมะเขือโตแต่ได้ผลผลิตดีเกินคาด ต้องยกความดีให้กับกอแก้วนะครับ ที่ช่วยให้ผลผลิตออกมาได้น้ำหนักดี แถมป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อีกด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษต้องกอแก้วสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสินค้าเพื่อการเกษตรกอแก้ว สนับสนุนโดยสินค้าเพื่อการเกษตรกอแก้ว